ความคิดเห็นของประชาชนนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการพัฒนาโครงการเมกะโปรเจกต์อย่างโครงการ Land Bridge นะคะตลอด สาม วันนี้สำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งจราจรหรือว่าสนขค่ะเปิด หก เวทีเพื่อรับฟังความเห็นโครงการพัฒนาท่าเรือบริเวณหาดแหลมริ้วในอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนี่เป็นส่วนหนึ่งของโครงการชุมพรระนองแลนด์บริดจ์นะคะฝ่ายที่คัดค้านเขากังวลเรื่องผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมจากการถมทะเลเพื่อสร้างท่าเรือขณะที่บางคนดูเหมือนจะพอใจกับมาตรการการชดเชยของภาครัฐที่จะมีกองทุนในการช่วยเหลือติดตามจากรายงานของคุณติชิลาพุทธสารพันธ์ค่ะ
นายอรุณจันหอมชาวบ้านหมู่สี่บ้านบางหยีตำบลบางน้ำจืดอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรยังคงเร่งมือหมาดอวนปูก่อนนำไปวางในทะเลที่อยู่ไม่ห่างจากบ้านมากนัก ซึ่งบางเดือนในช่วงที่ปูสมบูรณ์จะมีรายได้ต่อวันจากการจับปูนับพันบาท ซึ่งแม้ว่าอีกไม่นานพื้นที่บริเวณหาดแหลมริ้วในตำบลบางน้ำจืดแห่งนี้จะถูกพัฒนาท่าเรือขึ้นแต่สำหรับนายอรุณไม่กังวลมากนักเพราะตัวแทนภาครัฐรับปากว่าจะชดเชยให้ทั้งค่าเรือลำละ สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน บาทและช่วยเหลือเป็นเงินเดือนตลอดระยะเวลาในการดำเนินโครงการนี้
เขาก็ชดเชยไอ้นี่เขามาสำรวจแล้วว่า เอาว่า ฉันนิดเดือนเท่าไรได้นะ ซึ่งก็เขาเอาไปซึ่งก็เขาให้ แต่ที่ว่ายังไม่ชัดเจนนะนะแต่เขาให้สามเท่าตัว
เขาว่าเท่าไรได้เดือนนึง
เขาให้เดือนประมาณ ตกแล้ว สองหมื่นว่าหรือสามหมื่นนะ
ต่อเดือนใช่ไหมคะ
ต่อเดือน
จุดที่โครงการพัฒนาท่าเรือหาดแหลมริ้วพาดผ่านหลักคือบริเวณหมู่สี่บ้านบางหยีซึ่งโครงการนี้เป็นหนึ่งในหลายโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้ที่เชื่อมโยงการขนส่งระหว่างอ่าวไทยและอันดามันหรือโครงการระนองแลนด์บริดจ์ ซึ่งชาวบ้านที่คัดค้านเห็นว่าในช่วงสามวันที่ทางสำนักนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรหรือสนค.ได้เปิดหกเวทีเพื่อรับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่สองเป็นความตั้งใจที่จะแยกโครงการต่างๆออกจากกันทำให้ชาวบ้านไม่ทราบถึงผลกระทบโดยภาพใหญ่ของโครงการชุมพรระนองแลนด์บริดจ์และไม่ได้ให้ข้อมูลถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและวิถีชีวิตของชาวบ้านและยังตั้งข้อสังเกตถึงความพยายามผลักดันโครงการนี้ที่อาจมีการเมืองอยู่เบื้องหลัง
ได้จัดขึ้นในวัน
การรถไฟนะครับมาบอกตัวเองใช้พื้นที่ประมาณแค่สี่สิบห้า เมตรความกว้างนะครับแต่มอเตอร์เวย์ตอนนี้ยังไม่มานะผมดูในแผนมอเตอร์เวย์ก็จะเอาอีกส่วนหนึ่งรวมกันเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเมตรเนี่ยนะฮะและผลกระทบเนี่ย ชาวบ้านจะมองไม่เห็นภาพเลยถ้าคุณไม่ไม่ไม่พูดถึงภาพรวมทั้งหมดของโครงการ
ตามโครงสร้างพัฒนาแหลมริ้ว
หนึ่งในข้อกังวลระหว่างการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นสองเวทีแรกของสนข.
ทั้งที่หมู่หนึ่งบ้านปากน้ำตะโกตำบลปากตะโกและในหมู่สี่ตำบลบางน้ำจืดวันนี้คือในส่วนงานถมทะเลกว่า ห้าพันแปดร้อย ไร่โดยผู้เชี่ยวชาญด้านสิ่งแวดล้อมบริษัทที่ปรึกษาซึ่งเป็นตัวแทนของสนข.ชี้แจงว่าได้นำข้อห่วงใยใน ยี่สิบห้า ประเด็นเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมมาปรับแก้และมีแนวทางป้องกันพร้อมทั้งการเยียวยาที่จะมีกองทุนเข้ามาช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบตลอดโครงการนี้
ถามมีคนถามว่าอาจารย์นอกห้ากิโลดูไหมดู ถ้าคณะกรรมการจัดการกองทุนเห็นว่ามันเป็นผลกระทบและเป็นสิ่งที่ดีต่อคุณภาพชีวิตของประชาชนบริเวณนี้ที่เกิดขึ้นเป็นผลกระทบเนื่องจากโครงการนี้เราก็เอาเงินกองทุนตรงนี้ไปเยียวยานะคะ
โครงการพัฒนาท่าเรือบริเวณแหลมลิ้วจะมีการก่อสร้างท่าเทียบเรือชั่วคราวในตำบลบางน้ำจืดขนาดหน้าท่ายาว สองร้อยสี่สิบ เมตรจอดเรือขนาดความยาว เจ็ดสิบ เมตรได้สามลำมีการขุดลอกประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรมีงานก่อสร้างเขื่อนกันคลื่นและงานถมทะเลขนาดพื้นที่ ห้าพันแปดร้อยแปด ไร่ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาก่อสร้างประมาณ สิบสอง ปีโดยจะเริ่มดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อย่างไรก็ตามความกังวลเรื่องผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมตลอดการก่อสร้างเช่นคุณภาพของน้ำทะเลที่อาจจะมีความขุ่นและโลหะหนักจากตะกอนที่ฟุ้งกระจายผลกระทบต่อทรัพยากรชีวภาพทางทะเลและปริมาณสัตว์น้ำที่อาจจะลดลงซึ่งทางสนข.ชี้แจงถึงแนวทางจัดการเช่นการติดตั้งม่านกั้นตะกอนล้อมรอบที่ทำการขุดลอกหรือการจัดทำแผนกำจัดน้ำมันกรณีการเกิดการรั่วไหลติชิลาพุทธสารพันธ์ ThaiPBS รายงาน